สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องพาส่องเลขมหาลาโภช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ ขอบุญบารมีปูปูสมิงไพร ให้ เอฟ ซี ให้เพื่อนๆมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของคนคอหวย ชุดบนนะคะพี่น้องค่ะเด่นบนของคนคอหวยค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่เขา หกหนึ่งตรงๆค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าสามตัวหลุดค่ะพี่น้องค่ะ เข้าสองตัวตรงๆค่ะพี่น้องหกหนึ่ง เน้นๆให้อย่างดี สำหรับ งวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบสองปีหกสี่ให้มาสี่สามสี่ห้าสี่เก้า สองห้าสองสี่สองเก้า สามห้าสามสาม สามแปดแล้วก็สามเก้า ตัวที่ครอบไปให้สีน้ำเงินนั่นคือสิเป็นตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ สี่สามสองสี่สามเก้าแล้วก็สามห้า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ต่อไปเป็นของใบเขียวค่ะพี่น้องค่ะ ใบเขียวงวดที่แล้วนี่ก็เขาเนาะค่ะ ใบเขียวเล่นบนค่ะ เขียวบนนะคะให้สี่เก้าสี่ศูนย์ห้าเก้าหลักห้าศูนย์ ชนกับเอ็ดคนคอหวยคือสี่เก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็เลขวิ่งเยวันก็มีเก้ากับหก สี่เก้าค่ะพี่น้องค่ะ ชอบมาก ใบเขียวชุดนี้งวดที่แล้วนี่เขาแล้วก็มีใบเขียวล่าง ใบเขียวบน เพื่อนๆเห็นอาจจะจำได้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีหกสี่นะคะพี่น้องนะ พี่น้องจะ เอาไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่คือสิ ลอตเตอรี่แม่ค้าอาจสิวางแผงแล้ว แต่ว่าผู้ใดอยู่ไกลกองสลากอยู่ไกล แหล่งมันก็ ว่างแล้วเรียบร้อยค่ะไปหาซื้อไว้ได้เลย สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ต่อไปเป็นเด่นล่างของใบเขียวค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเด่นล่างอาจจะให้หลายตัวแน่แต่ว่าให้ตรงๆงวดที่แล้วห้าเจ็ดตรงๆค่ะ งวดนี้ศูนย์ห้าหนึ่งสี่สองสาม หกเก้าเจ็ดแปด หกศูนย์สามสามสองสี่ห้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้าแล้วก็แปดแปดค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง หาเลขเด็ดๆเลขแม่นๆมาฝากเพื่อนๆคือเก่าค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยไปทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ